คุณสมบัติของแผงเพ็กบอร์ดเจาะรูติดผนังแขวนเก็บอุปกรณ์เครื่องมือ เลือกวัสดุได้ว่าผลิตจากอลูมิเนียม หรือจากเหล็กกล้าเกรดพิเศษ พร้อมเคลือบสี Powder Coat หนาพิเศษ ป้องกันรอยขีดข่วนคุณภาพสูง มีคุณสมบัติป้องกันสนิม ทนการกัดกร่อนดีกว่าเหล็กทั่วไป น้ำหนักเบา แข็งแรง ใช้งานได้หลายสภาวะทั้งภายในและภายนอก กระดานเพ็กบอร์ดสำเร็จรูปขนาดมาตรฐาน มีสต็อกพร้อมรับสินค้าได้ทันที อีกทั้งออกแบบให้พับขอบเก็บมุมเรียบร้อยทั้ง 4 ด้าน วางต่อกันได้ ทำให้ติดตั้งง่าย ขนาดมาตรฐาน มีขนาด 50 คูณ 50 และ 50 คูณเมตร ใช้ในการตกแต่งห้อง เก็บแขวนของให้เกิดความเรียบร้อยลงตัว